แค่โพสต์เดียวใน Facebook เองนะ แต่กลับจุดชนวนความวุ่นวายครั้งใหญ่ โดยเฉพาะที่ปอยเปต
ใช่เลย เห็นภาพคนกัมพูชาพากันวิ่งวุ่นเลยเอาเงินบาทไปแลกคืนเป็นเงินเรียวกันหมด
ทิ้งสินค้าไทยเกลื่อนเลย นี่มันเป็นภาพที่แบบสะท้อนการเปลี่ยนแปลงใหญ่จริง ๆ ที่ชายแดน กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามแล้วก็แจ้งเตือนช่องคุยให้ฟังกันด้วยนะ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างจากมุมมองต่างๆ ที่มีบันทึกไว้ทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้กัน
เป็นสถานการณ์ที่แสดงพลังของสารในยุคดิจิทัลได้ชัดเจนมาก ข้อความเดียวจริง ๆ ส่งตรงถึงคนจำนวนมหาศาล เปลี่ยนพฤติกรรมคนหมู่มากได้ในไม่กี่ชั่วโมง
มันส่งแรงกระเพื่อมไปหมดเลยทั้งเศรษฐกิจ สังคม การเมืองตามมาเพียบ
แน่นอน ปฏิเสธไม่ได้เลย
จุดเริ่มต้นจริง ๆ ก็คือข้อความของสมเด็จฮุนเซน ประกาศชัดเลยนะผ่าน Facebook ส่วนตัว
ใช่ ใช้ Facebook เลย ไม่ผ่านช่องทางปกติ
บอกว่าจะเลิกใช้เงินบาทแล้ว เรียกร้องให้ประชาชนหันมาใช้เงินเรียวของตัวเอง
เพื่ออะไรนะ เขาบอกว่าเพื่อตัดความสูญเสีย ป้องกันสิ่งที่เรียกว่าการใช้เงินตราเป็นเครื่องมือการเมืองครอบงำกัมพูชา
การเลือกใช้ Facebook นี่ก็น่าสนใจ มันเหมือนเป็นการสื่อสารตรงข้ามขั้นตอนราชการไปเลย
ใช่ มันแสดงถึงอำนาจส่วนตัวที่สั่งการได้โดยตรงแล้วก็เกิดผลทันที สารจากผู้นำถึงประชาชนแบบเร็วมาก ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
แล้วเนื้อหาในโพสต์ก็แรงด้วยนะ พูดถึงความเจ็บปวดของแรงงานกัมพูชาในไทย
อ้างว่าเงินบาทกำลังทำร้ายพี่น้องร่วมชาติ แล้วก็จะแย่ลงไปอีกถ้ายังใช้ยังเก็บเงินบาทกันอยู่
แถมยังมีรายงานด้วยว่าแรงงานบางส่วนเริ่มมีปัญหาแล้ว เวลาจะไปถอนเงินบาทเยอะๆจากธนาคารในไทย
การเอาเรื่องค่าเงินไปผูกกับความรู้สึกชาตินิยมแบบนี้ มันเป็นกลยุทธ์ที่ได้ผลเสมอแหละ
ใช้ภาษาปลุกใจเลย เปรียบเทียบการเก็บแบงก์รวบกษัตริย์ตัวเอง กับแบงก์ประเทศเพื่อนบ้านที่ถูกหาว่าดูหมิ่นศักดิ์ศรี
เพื่อให้ภูมิใจในเงินเรียว แล้วก็ปฏิเสธเงินบาทไปเลย ตอกย้ำเรื่องนี้
แล้วปฏิกิริยามันเร็วมาก พอโพสต์ออกไปแป๊บเดียว คนแถวชายแดนโดยเฉพาะปอยเปตจังหวัดบันเตียเมนเจ
แหกกันไปเลยนะ เอาเงินบาทไปต่อคิวแลกคืนเป็นเงินเรียวตามร้านต่างๆ
บรรยากาศคือแบบเร่งรีบ ตื่นตัวคิวยาวมากภายในแค่สองชั่วโมงเอง
แล้วมันไม่หยุดแค่นั้น มันลามไปทั่วประเทศเลย ภาพคนต่อคิวยาวๆเพื่อแลกเงินนี่เห็นกันทั่วไป
การตอบสนองที่มันพร้อมเพรียงรวดเร็วขนาดนี้ มันบอกอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะ
ใช่ มันสะท้อนอิทธิพลของสารที่ส่งมาแน่นอน แต่ขณะเดียวกันมันก็เผยให้เห็นความรู้สึกบางอย่าง ที่มันอยู่ในใจคนส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
ความพร้อมที่จะทำตามสิ่งที่บอกว่าทำเพื่อชาติ แสดงพลัง แสดงความสามัคคี
เหมือนมีเชื้อไฟรออยู่แล้ว พอมีคนจุดมันก็ติดเลย
แล้วมันก็ไม่ได้หยุดแค่เรื่องแลกเงินอย่างเดียว มีรายงานว่าบางกลุ่มนี่ถึงขั้นทิ้งสินค้าไทยเลยนะ
เพื่อแสดงจุดยืนสนับสนุนผู้นำว่างั้นเถิด
สื่อท้องถิ่นกัมพูชาก็เล่นข่าวใหญ่เลย บอยคอตสินค้าไทยเลิกใช้เงินบาทตามคำเรียกร้อง
เรื่องนี้มันมีมากกว่าแค่คนสมัครใจทำตามนะ มีรายงานอีกด้านด้วยว่า มีการใช้อำนาจรัฐเข้ามาจัดการ
อ้าว มีการบังคับด้วยเหรอ
มีคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ทั้งท้องถิ่นทั้งศูนย์กลาง แจ้งไปตามร้านค้าผู้ประกอบการทั่วประเทศเลย ให้เลิกรับเงินบาทเด็ดขาด
ต้องรับแต่เงินเรียวเท่านั้น
ใช่ ใครฝ่าฝืนถือว่าผิดกฎหมายเลย เป็นการใช้กฎหมายมาเร่งให้กระบวนการเปลี่ยนผ่านนี้มันเร็วขึ้นเด็ดขาดขึ้นอีก
พอไปฟังเสียงคนทั่วไปจำนวนไม่น้อย เขาก็มองว่านี่คือการทวงคืนศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของชาติ
การเลิกพึ่งเงินบาทคือทางไปสู่ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สร้างได้ด้วยตัวเองนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า เอกราชทางการเงิน
แนวคิดเรื่องอัตลักษณ์เขมรเนี่ยถูกหยิบมาเป็นแกนหลักเลย ชัดเจนมาก
ปลุกเราให้ทุกคนหันมาใช้เงินเรียว บางคนถึงกับเข้าใจผิด เรียกว่าดอลลาร์กัมพูชาด้วยซ้ำ
แต่ประเด็นหลักคือ ใช้เงินตัวเอง คือการเชิดชูเอกลักษณ์ ป้องกันไม่ให้ชาติอื่นมาดูถูก
ไม่แค่นั้นนะ ยังมีความเห็นแบบชาตินิยมมาก เชื่อว่าถ้าคนทั้งชาติเลิกใช้เงินบาทพร้อมกัน เงินบาทจะอ่อนค่าหนักเหมือนตอนปี เก้าแปด
บางคนมองไปไกลเลยว่า นี่คือการเอาชนะประเทศเพื่อนบ้านในทางเศรษฐกิจ
ใช่ใช่ และที่น่าสนใจคือความต้องการลึกๆที่มีคนพูดกันข้างใน ว่าเป้าหมายต่อไปคือกดดันให้ไทยต้องหันมาใช้เงินเรียว หรืออย่างน้อยก็ดอลลาร์ในการค้าขายชายแดน
พยายามเจอพลิกดุลอำนาจทางเศรษฐกิจว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลย พลิกมาวาซีนอย่างที่ว่า
แต่แน่นอนเรื่องนี้มันก็มีอีกมุม มีคำถามเหมือนกันนะว่าทำไมต้องประกาศเลิกใช้เงินบาทด้วยท่าทีแข็งกร้าวขนาดนั้น
ทำไมต้องดูเหมือนเผชิญหน้า ถ้าเงินเรียวแข็งแกร่งจริงอย่างที่ว่า ทำไมต้องประกาศเสียงดังขนาดนี้
แล้วก็มีคนชี้ให้เห็นความจริงว่า เอาเข้าจริงเงินเรียวก็ยังต้องพึ่งเงินสกุลอื่นอยู่มาก โดยเฉพาะดอลลาร์สหรัฐ
เศรษฐกิจกัมพูชายังเป็นเศรษฐกิจที่ใช้ดอลลาร์เยอะมากจริงๆ
มุมมองเชิงวิพากษ์ที่มีบันทึกไว้ ก็ชี้ว่าการโหมประเด็นชาตินิยมเรื่องค่าเงินครั้งนี้ มันเป็นแค่เครื่องมือทางการเมืองหรือเปล่า
เป็นไปได้ไหมว่าใช้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจคนจากปัญหาเศรษฐกิจข้างใน หรือปกปิดความท้าทายที่รัฐบาลเจออยู่
เช่นเรื่องเงินเฟ้อหรือเศรษฐกิจที่ไม่โตตามเป้าอะไรแบบนั้น
ใช่ ประเด็นเรื่องบทบาทอำนาจที่แท้จริงของสมเด็จฮุนเซนก็ถูกโยงเข้ามาด้วย
ถึงแม้ท่านจะไม่ได้เป็นนายกแล้ว แต่คำสั่งผ่าน Facebook กลับมีผลบังคับใช้จริงจัง รวดเร็วมาก
มันก็เลยทำให้เกิดคำถามว่าตกลงใครกันแน่ที่กลุ่มอำนาจตัดสินใจสูงสุดในตอนนี้
มีการตีความด้วยนะว่า ทั้งหมดนี้จริงๆไม่ได้สะท้อนว่าเศรษฐกิจกัมพูชาแข็งแกร่งขึ้นหรอก
แต่กลับสะท้อนความกังวลของผู้นำต่ออิทธิพลเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทยที่มันอยู่ในสังคมกัมพูชามานานแล้วฝังรากลึก
การพยายามดันเงินเรียวเลยเหมือนสร้างกำแพงป้องกันอิทธิพลพวกนั้น มากกว่าจะเป็นการประกาศความพร้อมทางเศรษฐกิจจริงๆ
พอมาดูผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง สิ่งที่เห็นชัดสุดเลยคือความลำบากของแรงงานกัมพูชาเป็นแสนๆคนในไทย
ใช่ กลุ่มนี้กระทบเต็มๆ เพราะเขาพึ่งรายได้เงินบาทเป็นหลักเลย ทั้งใช้จ่าย ทั้งส่งกลับบ้าน
การเปลี่ยนแปลงนี้กระทบชีวิตประจำวันเขาโดยตรง แล้วอย่างที่ว่าไปตอนต้น ก็มีปัญหาเรื่องการทำธุรกรรมกับธนาคารฝั่งไทยอีก
ปัญหาที่ตามมาติดๆก็คือเรื่องเรทแลกเปลี่ยนนี่แหละ
แม้จะมีอัตรากลางจากธนาคารกลางที่ประมาณ หนึ่ง บาทต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เรียว
แต่พอไปแลกจริงตามชายแดนปรากฏว่าเงินบาทโดนกดราคาหนักมาก ได้แค่ หนึ่ง บาทต่อ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยสิบ เรียวเอง
ขาดทุนทันทีเลย กำลังซื้อก็หายไปเยอะ
ถึงแม้จะรณรงค์หนัก มีกฎหมายบังคับ แต่ในความเป็นจริงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนได้ทันทีทั้งหมด
ใช่ ยังเห็นว่ามีบริษัทเอกชนบางที่ยังจ่ายเงินเดือนเป็นเงินบาท ค่าเช่าห้องพักบางพื้นที่ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่เมืองชายแดน ก็ยังรับเป็นบาทอยู่
มันสะท้อนความซับซ้อนความจำเป็นทางเศรษฐกิจที่มันหยั่งรากลึก เปลี่ยนด้วยคำสั่งอย่างเดียวไม่ได้จริง
ทั้งหมดนี้มันก็เลยทำให้เกิดคำถาม เกิดการถกเถียงกันใหญ่ในกัมพูชาเอง ว่าทางข้างหน้าควรไปทางไหนดี
ๆ ระหว่างยืนหยัดดันเงินเรียวให้เป็นเงินหลักจริง ๆ แม้จะเจอปัญหาเรื่องเสถียรภาพ
กับอีกทางคือยอมรับความจริง หันไปใช้ดอลลาร์เป็นหลักเต็มตัวไปเลย เพื่อความมั่นคงกว่า
แต่ทั้งหลังนี้ก็มีเสียงค้านจากกลุ่มชาตินิยมแรงมากเหมือนกัน บอกว่าพึ่งเงินต่างชาติก็ไม่ต่างจากอยู่ใต้อิทธิพลมหาอำนาจ เสียอธิปไตยทางการเงินอยู่ดี
การตัดสินใจครั้งนี้เรื่องเลิกใช้เงินบาท มันเลยซับซ้อนมากจริง ๆ เกี่ยวพันหลายมิติไปหมด
ทั้งเรื่องอัตลักษณ์ชาติ ความมั่นคงเศรษฐกิจ การเมืองภายในแล้วก็กระทบชีวิตคนเยอะมาก ทั้งในกัมพูชาเอง ทั้งแรงงานในต่างแดน
สิ่งที่ต้องจับตาดูต่อไปคือสถานการณ์มันจะคลี่คลายยังไง สมดุลระหว่างแรงผลักจากนโยบายข้างบน ที่อยากสร้างเอกราชทางการเงิน
กับแรงต้านจากความเป็นจริงทางเศรษฐกิจที่คนทั่วไปกับภาคธุรกิจต้องเจอทุกวัน
สมดุลตรงนี้แหละ จะนำพากัมพูชาไปทางไหน บนเส้นทางที่ตั้งเป้าไว้ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันยาวๆ
คุยให้ฟังจุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม ฝากติดตามช่องคุยให้ฟังด้วยค่ะ